สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้นำเสนอเมนูพะโล้นะครับผม ดูครับไข่น่ากินไหมครับ โอ้โหสีสัน เครื่องปรุงนี่เต็มหม้อเลยนะครับ โอ้โหเนื้อนี่ชิ้นใหญ่ๆนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวลุงหนุ่มจะตักให้ชมนะครับ ดูสิครับ โอ้โหน่ากินไหมครับเปื่อยๆเลย ชิ้นใหญ่ๆนะครับ ไข่โอ้โห ดูนะครับผม น่ากินมาก ดูนะฮะหมูนี่ชิ้นใหญ่ๆเลยนะครับท่านผู้ชม กลิ่นนี่หอมมากๆนะครับท่านผู้ชมโอ้โห ใส่ไส้ตันเป็นกิโลเลยนะครับเนี่ยพะโล้ไปด้วย โอ้ยบักอย่างแสบเลยพี่น้องมาครับแสบๆน้ำกัน เมนูมื้อนี้นำเสนอพะโล้นะพี่น้องชิ้นใหญ่ๆเลยนะครับโอ้โหน่ากินมากครับท่านผู้ชม โอ้ยน้ำลายไหลพี่น้องเลย มาครับแสบๆน้ำกันครับผม แสบๆกับลุงหนุ่มครับผม